อุ้ยอุ้ยทำไมทำไมทุกอย่างดูไกลขึ้น แต่เราเดินไปเอาของอันนี้ก่อนดีกว่า ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากข้างหน้าเนี่ย ทำไมกูรู้สึกว่ามันกำลังมาวะ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กับเกม Mister Sandman ไม่ใช่ครับ เราอยู่กับเกมเกมอะไรวะ Confused Room นะครับ แต่เขาใช้เพลงแบบว่า Mister Sandman เราก็เลยแบบว่า อุ๊ย เพลงโปรดนะครับ Mister อ่าไม่ใช่ <laughs> Confused Room มันก็เป็นเกม horror เหมือนกันนะครับ แล้วทีนี้เราโหลดเกม horror มาเพียบเลยนะครับ เอามาให้เพื่อนๆเล่นกัน และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลากับเกมหลอนอันใหม่ของเรานะครับ เราไปกด play กันเลยดีกว่า
George, wake up. How are you, George? I want to play a game with you. Hmm, let's play a hide and seek.
เล่นซ่อนแอบเหรอ
Close your eyes and count to ten.
หลับตา นับถึงสิบ
I'm hiding.
Find Blip เราต้องไปหา Blip นะครับ อะไรกันเนี่ย พอเราตื่นมาปุ๊บ เราก็เจอกับสิ่งมีชีวิตสิ่งหนึ่งที่ชื่อว่า Blip นะครับ แล้วก็เล่นซ่อนหากัน โอเค ฉันก็จะทำตามสิ่งที่แกต้องการนั้นก็คือการเล่นซ่อนหา แกอยู่ในในนี้หรือเปล่า ถึงแกไม่อยู่ก็ไม่เป็นไรหรอก คนที่จะอยู่เป็นฉันเองเข้าไปเลย <laughs> เข้าไปได้ อืม อยู่ไหนวะ Blip นายอยู่ไหนอ่ะ ฉันว่ามันยากเกินไปแล้วนะ Blip อยู่ในนี้หรือเปล่า เปิดปุ๊บแล้วเราต้องถอยด้วย <laughs> อันตราย มิสเตอร์บลิปนายไม่ได้อยู่ที่นี่เหรอ มันก็น่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วสินะ ห้องนั้นน่ะ วิ่งไปเลย เอ้ย นี่ไง บลิปนายอยู่นี่หรือเปล่า ไม่น่าใช่บลิฟนะไอ้พวกเนี้ย <laughs> เอาว่าฉันจะปิดไปก่อนละกันปิดไม่ได้ด้วย อาจจะเป็นของสะสมของบลิฟก็ได้ใครจะไปรู้ ปลอดภัยบลิฟนายจะให้ฉันหานายจริงๆเหรอ สิบวินายจะวิ่งไปไกลอะไรขนาดนั้นนะฮะ หมูครับ โอเคมันคือหมู ไอ้บลิฟ แม่บอกให้เอาหมูไปใส่ตู้เย็นไม่ใช่ตู้เสื้อผ้า <laughs> โอ้ย เกมนี้มันเอ้ยห้องสุดท้ายแล้ววะ เปิดเปิดแล้วเราไม่ดู <laughs> ไม่ได้เดี๋ยวมันจะไม่ใช่เกม horror นะถ้าเราเปิดแล้วเราไม่ดูอ่ะอุ้ย ตู้เสื้อผ้าที่เก็บชุด เอ่อโต๊ะนั่งเล่นเอาไว้เล็กๆไม่ใช่โต๊ะนั่งเล่นโต๊ะกินข้าว โอเคบลิฟฉันรู้นะว่าแกอยู่ในเนี้ยเพราะมันเป็นตู้สุดท้ายแล้ว น็อกน็อกนายจะออกมาเองหรือนายจะให้ฉันเปิดเข้าไปล่ะ เฮ้ย มีอีกห้องหนึ่งว่ะ ตู้อื่นกูเข้าไม่ได้ตู้นี้ให้กูเข้าซะ ทำไม ทำไมถึงซื้อไฟเปลี่ยนสีมาโดยที่ไม่บอกกัน <laughs> ทำไมนายเปลี่ยนไปล่ะ ไม่มีนะครับบลีฟฉันไม่เล่นแล้วได้ไหมมันมืดเกินไปฉันกลัวบลีฟเพื่อนบลีฟเพื่อนรัก ออกมาเถอะ มึงไม่ออกมาจริงๆใช่ไหม อุ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยทำไมทำไมทุกอย่างดูไกลขึ้นแต่เราเดินไปเอาของอันนี้ก่อนดีกว่า ได้ยินเสียงอะไรไม่รู้จากข้างหน้าเนี่ย ทำไมกูรู้สึกว่ามันกำลังมาวะ เฮ้ย อะไรอะ กูเป็นอะไรอะหยิบดิ มันบอกว่าให้เรากลับไป ในคนที่จะกลับไปกับบ้านหลังแรกโอเคโอเค ไม่ต้องตามมา อะไรวะเนี่ย เข้าไปเข้าไปเข้าไป <laughs> อะไรอะบลิฟ ฉันไม่เล่นแล้ว บลิฟ กลัวบ้านหลังนี้ไม่มีอะไรแน่เลย เราจะไม่เดิน
Watching a movie. Let's watch together. I don't know what they're saying.
ได้ยินเสียงอะไรจากนี่จากฝั่งนี้ นี่จากหลังประตูอันนี้ Go back to the second house and get the violin โอเคครับ เราจะไปเอา violin กันนะครับ ชื่ออะไรนะไอ้นั่นอะ <laughs> บลิปบลิปบลิป มาแล้วเพลงนี้มาอีกแล้ว เก็บไปเลย Go back to his first house โอเค ได้ ไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้เลยจริงๆอุ้ยหมดแล้ว stamina ก็หมดแล้ว ไม่อยากหันหลัง จำไว้นะครับ เกม horror ทุกเกมนะครับ พยายามอย่าหันหลัง <laughs> ระบบเขาทำมาแบบนี้นะครับ เอ่อ ทำไมบ้านนี้มันดู เอ่อ มืดมืดขึ้นล่ะ เบลฟ อุ๊ย อะไรอะ เก้าอี้ใช่ไหม ว่าไปทางกูดีกว่า อุ๊ย ได้ยินข้างหลังด้วย ข้างหลังก็มี นี่เหรอ เออเฮ้ย
No classified S C P has been found. He's a kid.
เฮ้ย SCP ว่ะ สำหรับคนที่ไม่รู้ว่า SCP คืออะไรนะครับ SCP ก็คือองค์กรองค์กรหนึ่งที่มันเป็นเรื่องแต่งนะครับ ก็คือเขาจะรวบรวมเอาสิ่งมีชีวิตหรือว่าเหตุการณ์หรือว่าอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมีชีวิตหรือไม่มีชีวิตเนี่ยเขาจะมารวมกันไว้นะครับ เอามาเก็บไว้นี่แหละ เพื่อความปลอดภัยของมวลมนุษยชาติเขาว่าอย่างนั้นนะครับ อันนี้ก็คือ SCP แล้วยังไงก็คือจบแล้วหรือว่ายังไง โอเค แล้วก็คือ เด็กคนหนึ่งที่หลงเข้ามาอยู่ใน ห้องของ SCP หนึ่งตัวแค่นั้นเองนะครับ ก็จบง่ายดีเนาะ <laughs> สำหรับเกมนี้นะครับสำหรับเกมนี้ก็คือ Confused Room นะครับ ยังไงก็ ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ